ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนร่วมรับพรสงกรานต์ดีๆแล้วชีวิตชีวีและกำลังใจของเราก็จะดีดีเด้อ <laughs> สิบอกให้
ที่นี่สำนักงานอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชา
เรามีพระพิฆเนศปางซิสแพคแกร่งแข็งช่วยมวลมนุษย์ได้
มองเห็นพวกเรา มาร่วมเล่นสงกรานต์เหมือนเมื่อครั้ง โบราณ
มีพระราหูหนุนดวงเปิดโชคลาภ
รวมส่งน้ำ
เลขที่ออก1กับ2 <laughs> ครับก็ในฐานะที่เป็น ลูกศิษย์ของอาจารย์คนหนึ่งนะครับวันนี้ลูกศิษย์ก็จะมารดน้ำดำหัวก็ขอพรจากอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา อาจารย์ครับมีพรใดๆดีๆนะครับให้ลูกศิษย์ครับ
ก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะปลอดจากโรคภัยต่างๆนะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทำการค้าขายก็ขอให้ค้าขายดีๆนะครับ มีโชคมีลาภทุกคนเทิน
ขอบคุณมากเลยอาจารย์ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ขอให้ทุกคนจงยิ่งใหญ่ในความหวังผมได้มาเจอกับอาจารย์ไพโรจน์ผู้มากพลังจึงขอความขลังจากตัวอาจารย์หว่านให้กับทุกคนให้เขาแคล้วคลาดในทุกสิ่งและใหญ่ยิ่งสมดังจุดประสงค์นี่คือสิ่งที่หวังตรงๆอาจารย์คงไม่ทำให้หวังเขาต้องเป๋ไป
เป็นคำกลอน รวยๆเฮงๆมีโชคมีลาภมีชีวิตดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นทุกคน
นั่น
เทิน
โอ้สาธุอาจารย์
มีระฆังทองคล้องใจ
เล็กใหญ่เลือกเอา พรจึงเป็นของดีของประเสริฐที่เราทุกคนควรได้รับไว้ตลอดเวลาขอรับ
อาจารย์ดี
ลูกศิษย์ดัง
เปี้ยงปังดังโดน
นั่น มาบะคนดีมาไปกับพี่ร่วมเล่นสงกรานต์รดน้ำให้แม่นงครานสนุกสนานเที่ยวไป บ้านเมืองเจริญเรืองรุ่งคนมุ่งทำกินมากหลายแต่เรื่องประเพณีอนุรักษ์กันดีไม่มีเสื่อมคลาย ข่าวดีๆกับพี่คำรณก็ปรารถนาให้ทุกคนมีชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความสุขช่วงสงกรานต์และตลอดไปนะ <laughs> จะบอกให้ไปทางนี้
ไปค่ะ
<laughs> ตอนเป็นอีกบุญใหญ่ที่ควรใคร่ทำกันบวชพระนะ <laughs> จะบอกให้วัดเขาชวังจันทบุรี
เราอยู่ที่ เขาชวัง
จังหวัด
จันทบุรี
<laughs>
ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่า หาทางสงบใจ ตัดโลภหลงไปไม่พอ
เรามางาน
บวชที่
ที่วัด
เขาชวัง
55 พรรษาแล้วสำหรับเจ้าอาวาสวัดเขาชวังอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีท่านจึงจัดทำบุญใหญ่ตั้งโรงทานเลี้ยงคนและจัดอุปสมบทนาคหมู่ถึง 21 นาค ทศพลหิมพานต์มาแลทำขวัญนาค
บวชครับกุศลครับฝึกจิตฝึกใจครับ
ตั้งใจที่จะทำบุญจริงๆค่ะ สาธุ
เรียบร้อยเป็นภิกษุเหลืองอร่ามไปทั้งวัดแล้วแถมมีโบสถ์แกะสลักไม้ที่สวยงามยิ่ง
ผู้บวชพระได้ทดแทนบุญคุณบิดามารดา บิดามารดาได้เป็นญาติกับพระพุทธศาสนานะจะบอกให้
ยังไม่พอท่านยังมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆหนูๆโรงเรียนโป่งน้ำร้อนอีกด้วย
หนูจะเป็นเด็กดีจะตั้งใจเรียน
ไม่เป็นเด็กเกเรแค่นี้หลวงพ่อก็ดีใจแล้ว
วัดเขาชวังแวดล้อมไปด้วยป่าและต้นไม้ขนาดใหญ่มากมาย
ก็เลย
จึงสมแล้วกับคำว่าวัดร่มรื่นโรงเรียนร่มเย็นชุมชนเป็นสุขขอรับ
อิ่มบุญไหมครับอิ่มครับได้บุญไปเพียบไหมครับ
เพียบ
เพราะคนเข้าไม่ถึงธรรมะนะจ๊ะนะจ๊ะปัญหาจึงมี เข้าวัดไปขอหวยซะอย่างงี้ โลภโกรธหลงอย่างมากมีเมื่อไรนี่จักเห็นธรรม
ข่าวดีๆกับพี่คำรณซึ้งกมลเมื่อเห็นผู้คนอิ่มปากอิ่มท้องอิ่มบุญและอิ่มใจไปกับการอุปสมบทหมู่ที่วัดเขาชวังโป่งน้ำร้อนจันทบุรีนะ <laughs> จะบอกให้ฮิ คำชะโนดบ้านดุงอุดรธานีจะมีพระอุโบสถ
มาร่วมบุญสร้างโบสถ์อาจารย์ได้สร้างเหรียญเป็นที่ระลึกสำหรับคนที่มาร่วมบุญด้วยกันเหรียญรุ่นร่วมบุญสร้างโบสถ์วัดคำชะโนดบ้านดุงอุดรธานี
วันท่าแล้วให้สมพร